นางเอกปฏิเสธบอกว่าเขาคงจะจำคนผิด พระเอกกล่าวอย่างทดท้อว่าในชีวิตตนไม่มีเพื่อน ไม่ว่าใครต่างก็หนีหน้า นางเอกรู้สึกเห็นใจจึงตกลงจะเป็นเพื่อนกับเขา อีกอย่างการได้เป็นเพื่อนกับเขาจะสามารถช่วยให้พระเอกเจอเนื้อคู่ได้ง่ายขึ้น พระเอกปฏิเสธและผลักไสนางออกไป แล้วหงายหลังด้วยความเมา นางเอกรีบเอามือประคองไว้ และได้เห็นผีเสื้อแห่งความรักสีน้ำเงินปรากฏขึ้น นางเรียกองครักษ์ของพระเอกมาพากลับจวน องครักษ์จำได้ว่าพระเอกเคยสั่งให้เชื่อฟังคำสั่งนางเอก จึงเรียกนางว่าฮูหยิน ซึ่งทำให้นางเอกโกรธมาก พระเอกฝันร้ายถึงตอนเป็นเด็ก ถูกจับมัดไว้ในบ้านร้าง มีคนชุดดำขู่ว่าทุกคนที่อยู่ใกล้เขาจะมีจุดจบที่ไม่ดีสักคน เมื่อพระเอกกำลังจะขึ้นรถม้า ก็คิดในใจว่าตนเองทำหินบุพเพหล่นไว้ที่ใด นางเอกมาขวางทางไว้ เพื่อขอไปสำนักชิงหยุนด้วย พระเอกไม่สนใจบอกให้ออกรถ นางเอกห้ามล้อไว้ ทำให้รถม้าเคลื่อนไม่ได้ นางเอกกระโดดขึ้นไปนั่งใกล้ๆ พระเอกเห็นที่เอวนางมีหินบุพเพของตนที่หายไป นางเอกเห็นเขาสนใจสิ่งนี้ก็แกล้งถาม พระเอกปฏิเสธว่าไม่นิยมของแบบนี้ที่ผู้หญิงเขาใช้กัน นางเอกจึงทำทีบอกว่าคงเป็นของแม่นางคนไหนสักคน ไม่งั้นก็ต้องเป็นไอ้โรคจิตแน่ๆ พระเอกโกรธจัดจึงไล่นางลงจากรถม้าไป พระเอกมาถึงสำนักชินหยุนพร้อมๆกับนางเอกที่รีบวิ่งเข้ามา และร้องเรียกชื่อเล่นของเขาด้วยความสนิทสนม นางต้องการเป็นเพื่อนกับเขา หากไม่ยอมจะบอกเรื่องหินบุพเพกับผู้อื่น แล้วโค้งคำนับพระเอกในฐานะที่เป็นเพื่อนใหม่ต่อหน้านักเรียนทุกคน แต่พระเอกก็ไม่สนใจ วันนั้นทั้งวันนางเอกก็ตามติดเขาเป็นเงาไม่ห่าง พระเอกทนไม่ไหวที่นางตามติดแจ จึงขอให้นางแสดงความจริงใจ โดยพาไปที่โรงอาบน้ำ พระเอกเห็นนางชอบแอบไปอาบน้ำคนเดียวดึกๆ จึงคิดว่าคงจะซ่อนความลับใดอยู่ ขณะที่ทั้งสองถูลู่ถูกังกันอยู่หน้าประตู หนิงหลานปรากฏตัวขึ้น ออกคาถาสั่งให้ทั้งสองหยุด แล้วพาทั้งคู่ไปคุกเข่าสาบาน เป็นพี่น้องกันที่วัดด้ายแดง หนิงหลานประกาศว่าตนคือหัวหน้าโจรที่ถูกพระเอกบุกยึดเขาดอกท้อ พระเอกจำไม่ได้และมองว่าเขาเป็นแค่หนูข้างถนนตัวหนึ่ง ทำให้หนิงหลานโกรธจัด จนใช้คาถาคำสั่งจะทำร้าย แต่โดนเผยอินปิดผนึกไว้ ทำให้เขาอยากจะอาเจียนและวิ่งออกไป พระเอกอยากจะลุกก็ลุกไม่ได้ จึงหันไปถามนางเอกว่าใครจะสาบานเป็นพี่น้องก่อนกัน นางเอกดีใจที่เขายอมเป็นเพื่อน พระเอกเซ็งที่ตนไม่ได้เต็มใจ แต่อยู่ในสภาพถูกบังคับต่างหาก หลังจากสาบานพระเอกก็คิดว่าจบสิ้นกันสักที ต่อไปนี้นางคงจะเลิกติดตาม แต่นางเอกกลับบอกนี้เป็นการเริ่มต้นแห่งมิตรภาพต่างหาก จู่ๆมีลูกธนูปักจดหมายพุ่งเข้ามา ที่แท้พ่อของเขาตามตัวให้กับจวน ในเมื่อนางเอกจะตามไปทุกที่ พระเอกจึงพานางกลับไปที่จวนด้วย นางเอกรู้สึกเกรงที่จะได้พบพ่อของเขา พระเอกจูงมือเข้าไปและบอกให้ไม่ต้องกลัว แต่ทันทีที่ได้ยินเสียงพ่อพระเอกก็รีบคุกเข่า ท่านโหด่าลูกชายที่ตามเมียกลับมาไม่ได้ จึงจะให้ยกเลิกการแต่งงานกับแม่นางเฉิน พระเอกไม่ยอม เพราะคิดว่านางเคยช่วยตนไว้ อีกอย่างตอนนี้นางก็เป็นเมียตนแล้ว แต่ท่านโหบอกแม่นางเฉินชื่อเสียงป่นปี้ เพราะโดนลักพาตัวไป จึงไม่อยากเอามาเป็นลูกสะใภ้ พระเอกโมโหจึงเดินออกไปทันที นางเอกขอให้ท่านโหระงับความโกรธ แล้วแนะนำตัวว่าเป็นเพื่อนกับพระเอกมาจากหอใต้แสงจันทร์ ซึ่งขึ้นกับกรมการสมรส แล้วอาสาจะช่วยหาหญิงสาวที่เหมาะสมให้เขาได้แต่งงานในเร็ววันนางเอกเกลี้ยกล่อมพระเอกว่าที่พ่อพูดมาก็ถูก ในเมื่อแม่นางเฉินถูกจิ้งจอกทิวาจับตัวไปแล้ว ย่อมไม่เหลือชื่อเสียงอันใดอีก แม้พระเอกจะเห็นจิ้งจอกทิวาเป็นคู่อริ แต่จากที่ได้ประมือด้วยก็มั่นใจว่าต้องไม่ใช่ฝีมือจิ้งจอกทิวาที่เป็นคนทำอะไรเปิดเผยตรงไปตรงมา ดังนั้นต้องเป็นคนอื่นที่ลักพาตัวเจ้าสาวของตนไป นางเอกแอบดีใจที่เขาชื่นชมนาง พระเอกแต่งงานกับแม่นางเฉินเพราะชอบที่ตัวนาง ไม่ได้ต้องการให้นางมีชื่อเสียง หากได้ยินใครนินทานาง จะจัดการไม่ไว้หน้าเลยทีเดียว พูดจบก็ฟาดโต๊ะหินแตกเป็นเสียงๆ นางเอกตกตะลึง ไม่คิดว่าความรักของเขาจะลึกซึ้งถึงเพียงนี้ ทำให้ภาพของเขาในใจนางสูงส่งขึ้นมาเลยทีเดียว พระเอกยังไม่มั่นใจว่าจะเป็นเพื่อนกับนางเอกดีไหม จึงท้าให้เล่นเกมที่ตนไม่เคยแพ้มาก่อน หากนางชนะจะยอมทำตามที่ขอทุกอย่าง นางเอกคิดว่าเขาจะเล่นเกมยากสุดหิน ที่ไหนได้เป็นเพียงการเล่นซ่อนหาในตลาด พระเอกแอบอยู่ที่แผงขายถังหูลู่ รออยู่นานจนขีดเขียนไปหลายรอบ นางก็ยังหาตนไม่เจอ ที่แท้นางเอกแอบอยู่ร้านตรงข้าม และตามหาเขาพบอย่างง่ายดาย เพียงแค่หมุนแหวนในมือ เส้นใยสีแดงก็นำพาให้พบเขาแล้ว พระเอกรออยู่นานจึงมาซื้อถังหูลู่กิน คนขายเสนอส่วนลด หากซื้อเป็นคู่ ทำให้พระเอกโมโหที่ขายเป็นคู่แบบนี้ ไม่เกรงใจคนโสดอย่างตนบ้าง คนขายต่อรองให้ซื้อไปฝากเพื่อน เขารีบบอกว่าตนเองไม่มีเพื่อน นางเอกเดินมาข้างหลัง บอกว่านางก็ซื้อไปแล้วคู่หนึ่ง นอกจากนี้ยังซื้อของอื่นๆที่ขายเป็นคู่มาฝากเขาด้วย พระเอกรู้สึกซาบซึ้งเล็กๆที่นางยังคิดถึงตน จึงชวนกันไปกินข้าวที่หอเทียนเซียง ระหว่างนั้นนางเอกเห็นแม่นางเฉินเดินมากับชายผู้หนึ่ง จึงบอกให้พระเอกไปรอก่อน ส่วนนางก็รีบตามแม่นางเฉินไป ที่แท้หนิงหลานเป็นคนจัดการให้แม่นางเฉินหนีไปกับคนรัก อีกทางถือเป็นการแก้แค้นพระเอกด้วยการทำลายการแต่งงานของเขา นางเอกได้ยินเรื่องทั้งหมดก็เข้าไปต่อว่าหนิงหลานที่ทำตัวเป็นแม่สื่อแม่ชัก ดีที่พระเอกไม่อยู่ที่นี่ หากเขารู้ว่าภรรยามีชู้จะเสียใจมากแค่ไหน พระเอกเดินตามมาจนได้ยินสิ่งที่นางพูดทั้งหมด นางเอกรีบเกลี้ยกล่อมให้เขากลับไปที่หอเทียนเซียง แต่หนิงหลานกลับทับถมว่าเขาถูกเมียสวมเขาไม่สมหวังในรัก ทำให้พระเอกทนไม่ได้ เอาขนมเปี๊ยะยัดปากให้หยุดพูด แล้วรีบตามแม่นางเฉินไปที่หอเทียนเซียง แม่นางเฉินตกใจที่เห็นพระเอก จึงคุกเข่าขอให้ละเว้นชีวิตนาง พระเอกบอกว่านางเป็นอิสระแล้ว ตนจะเขียนใบหย่าให้ ต่อไปก็สามารถแต่งงานกับคนรักของนางได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย หากเป็นตนในอดีตคงไม่ปล่อยให้แม่นางเฉินจากไปง่ายๆ แต่เป็นเพราะนางเคยเข้าพิธีแต่งงานและช่วยชีวิตตนไว้ ดังนั้นจึงมอบเงินก้อนหนึ่งให้นางไปจากเมืองหลวง แม่นางเฉินบอกคนที่กราบไหว้ฟ้าดินกับเขาไม่ใช่นาง แต่เป็นผู้มีพระคุณที่ช่วยชีวิตนางไว้เช่นกัน นางก็ไม่รู้จักชื่อ แต่ที่แน่ๆมั่นใจว่าต้องเป็นคนดี ดังนั้นคนที่ช่วยพระเอกจะต้องเป็นผู้มีพระคุณของนางแน่ๆ พระเอกครุ่นคิดว่าคนที่ช่วยตนไม่ใช่แม่นางเฉิน เช่นนั้นแล้วคือใคร นางเอกเห็นเขาเหม่อลอย และเส้นใยสีแดงระหว่างนางกับเขาก็เข้มขึ้นเรื่อยๆ หากไม่สามารถหาคนมาแต่งกับพระเอกได้ นางย่อมต้องเป็นภรรยาของเขา นางเอกจึงฉุดเขาขึ้นมาพูดให้กำลังใจว่า ผู้หญิงคนนี้ไม่รักก็ยังมีคนอื่นอีก จะยอมแพ้ง่ายๆไม่ได้ เขาทั้งรูปร่างสูงโปร่งดูดี กลัวจะหาเมียไม่ได้หรือไง ดังนั้นอย่าได้ดูแคลนตัวเอง พระเอกรับปากว่าจะใช้ชีวิตต่อไปให้ดีเพื่อตัวเอง นางเอกปลอบใจว่าบางทีคนที่ใช่ของเขาอาจจะอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งในตอนนี้ก็ได้ พระเอกหันมาพร้อมใบหน้าที่เต็มไปด้วยออร่าแห่งความหล่อ บอกว่านางพูดถูก นางเอกรู้สึกใจเต้นแรงและเริ่มเจ็บหน้าอก ทั้งที่ถูกปิดผนึกความรู้สึกไปแล้ว นางไม่คิดว่าแค่ช่วยเขาตอนจมน้ำครั้งเดียว จะทำให้เขาปักใจเช่นนี้พระเอกประทับใจในน้ำใจของเพื่อนที่นางเอกมอบให้ ขณะเดียวกันนางเอกนั่งนึกถึงพระเอกด้วยอาการใจสั่น หนิงหลานบอกว่าชะตาคนเราไม่ได้ผูกมัดไว้ด้วยเหรียญทองแค่เหรียญเดียว นางโดนเผยอินหลอกแล้ว หนิงหลานรู้สึกโกรธที่ตนเองสู้อุตส่าห์ตามแก้แค้นพระเอก แต่เขากลับจำตนไม่ได้แม้แต่นิดเดียว นางเอกแขวะว่าเขาช่างคิดเล็กคิดน้อย หนิงหลานจึงปาแอปเปิลใส่จนตกลงไปชั้นล่าง พระเอกคิดว่าเป็นขโมยจึงขึ้นไปดู แต่พอเข้าไปก็เห็นเพียงห้องที่รกร้างห้องหนึ่ง นางเอกเห็นหนิงหลานอารมณ์ร้ายก็เข้าใจแล้วว่าเหตุใดเผยอินจึงสะกดคาถาของเขาไว้ หนิงหลานโกรธที่โดนวิจารณ์ จึงออกคำสั่งให้นางเอกไปให้พ้นหน้า ทำให้นางกระเด็นตกลงไปข้างล่าง เส้นใยสีแดงในมือ ดึงดูดให้พระเอกเข้ามารับตัวนางไว้ นางเอกงงที่เห็นเขาที่นี่ พระเอกสงสัยที่จู่ๆนางตกลงมาจากหน้าต่าง จึงคิดว่าอาจเป็นเส้นใยสีแดงที่ทำให้เขาและนางช่วยเหลือกันในเวลาเป็นตาย เช่นเดียวกับคราวก่อนที่เขาตกน้ำ พระเอกมองไม่เห็นนางในห้องนี้ และไม่รู้ว่าเหตุใดตนถึงมาที่นี่เช่นกัน นางเอกโกหกว่ามาที่นี่เพื่อดูวิวทิวทัศน์จนตกลงมา แต่ห้องล็อกอยู่แล้วนางเข้ามาได้ยังไง นางเอกตอบคำถามพระเอกไม่ได้จึงแกล้งเป็นลม พระเอกขอให้นางเอกอย่าทำสิ่งที่เป็นอันตรายเช่นนี้อีก นางเล่นผาดโผนมาแต่เล็ก จึงไม่คิดว่าสิ่งนี้จะทำให้นางเป็นอันตราย แต่ยังไงก็ขอบคุณและบอกว่า ยังไงนางและเขาก็จะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ยามมีภัย ในเมื่อพระเอกว่ายน้ำไม่เป็น นางก็จะคอยดูแลเขา เห็นพระเอกอารมณ์ร้ายแบบนี้ไม่น่าถึงไม่มีเพื่อน สักพักนางเอกรู้ตัวว่าพูดผิดไปจึงขอโทษ พระเอกเติบโตมาอย่างโดดเดี่ยว จึงกลัวว่าจะสูญเสียเพื่อนอย่างนางไป นางเอกปลอบใจว่าแม้นางจะไม่ได้เป็นเพื่อนกับเขา ก็ต้องตายอยู่ดี ไม่แน่ว่านางอาจจะอายุสั้นกว่าที่เขาคิดซะอีก ดังนั้นอย่าคิดอะไรมาก ขอให้คิดถึงแต่ตัวเองตั้งแต่บัดนี้ แล้วนางเอกก็คืนหินบุพเพให้พระเอก ต่อจากนี้เขาจะได้เจอคู่ที่ดีแน่นอน พระเอกรู้สึกตื้นตันกับคำพูดของนาง จึงอาสาไปหาของหวานที่นางชอบกินมาให้ เมื่อพระเอกไปแล้วนางเอกก็เรียกหนิงหลานลงมา เขารู้สึกผิดที่ทำให้นางเกือบตาย หากตนเองใจเย็นสักนิดก็ไม่เป็นเช่นนี้ ตีอกชกหัวว่าตนไม่สมควรมีความสามารถพิเศษนี้เลย พระเอกสั่งคนครัวให้ทำของหวานให้นางเอก แล้วก็นึกขึ้นได้ว่านางเอกรู้ได้ยังไงว่าตนว่ายน้ำไม่เป็น เพราะไม่เคยเปิดเผยสิ่งนี้กับใคร นอกจากแม่นางชุดแดงผู้นั้นนางเอกเริ่มรำคาญที่หนิงหลานกังวลกับความสามารถที่ควบคุมไม่ได้ของตน จึงเสนอว่าควรหาคนที่ควบคุมคาถานี้ได้แล้วถ่ายทอดให้แทน แต่เผยอินไม่ได้สอนวิธีใช้คาถาสะท้อนกลับให้หนิงหลาน นางเอกจำได้ว่าหากกัดปากคนผู้นั้น นางก็สามารถใช้คาถาออกคำสั่งได้ จึงจับหนิงหลานนอนลง และพยายามจะกัดปากเขา หนิงหลานขัดขืนที่นางเอกมุทะลุจะทำสิ่งนี้ พระเอกเข้ามาเห็นภาพที่ไม่ควรเห็นพอดี หนิงหลานจึงวิ่งออกไป ทำท่าทางเหมือนถูกพรากความบริสุทธิ์ พระเอกคิดว่านางเอกเป็นชายรักชาย จึงมาตีสนิทกับตน อีกใจก็คิดว่าตนสู้หนิงหลานไม่ได้ตรงไหน นางถึงไปทำแบบนั้นกับเขา พูดไปก็ยิ่งรู้สึกว่าคำพูดตนไม่ถูกต้อง เห็นนางเอกกำลังจะเดินเข้ามา ก็คิดว่านางจะทำไม่ดีไม่ร้าย ทำท่าจะไม่ยอม แต่อีกใจก็ไม่อยากให้นางไปทำเช่นนี้กับคนอื่น เล่นเอานางเอกงงที่เขาฟุ้งซ่านหนัก หลินเยียนเป็นเจ้าของสำนักพิมพ์และมีความสามารถพิเศษ รู้ภูมิหลังของคนแค่แรกเห็นหน้านางแอบชอบพระเอกจึงเขียนประวัติเขาเก็บไว้เป็นนิยาย วันนี้พระเอกมาขอคำแนะนำเกี่ยวกับศิลปะการดีดพิณ เขาดีดพิณจนสายขาด แล้วก็คิดไปถึงว่าความสัมพันธ์ของตนกับนางเอกจะต้องขาดลง เพราะรสนิยมแปลกๆของนาง ไม่นานหลินเยียนเข้ามาบรรเลงเพลง พระเอกขออภัยที่ตนมีอารมณ์ว้าวุ่น นางไม่ถือสา อย่างไรแล้วบุรุษที่เล่นดนตรีย่อมดีกว่าไปตีรันฟันแทง นางรู้สึกว่าเขามีความในใจ จึงขอให้ระบายออกมา พระเอกถามว่านางมีคนที่แอบชอบหรือไม่ ตนรักแม่นางชุดแดงที่ช่วยชีวิตตนไว้ในน้ำ ทีแรกคิดว่านางคือแม่นางเฉิน แต่สุดท้ายอาจจะกลายเป็นเพื่อนตนเองซึ่งเป็นชาย ปัญหาของตนคือจะทำยังไงกับเพื่อนที่มีรสนิยมแปลกแบบนี้ หลินเยียนรู้สึกโล่งใจที่เป็นผู้ชาย จึงกล่าวว่าให้เขาคิดถึงวันแรกที่เป็นเพื่อนกัน หากในอนาคตจะไม่มีเพื่อนคนนี้ เขารับได้หรือไม่ พระเอกคิดทบทวนถึงตอนที่ได้อยู่กับนางเอก ในที่สุดก็ได้คำตอบแล้ว จึงขอตัวจากไปด้วยความสบายใจ นางเอกจำได้ว่าเห็นผีเสื้อความรักสีน้ำเงินติดตามพระเอก เผยอินว่านั่นคือความรักที่ไม่สมหวัง จึงบอกให้นางหาของใช้ที่ติดตัวพระเอกมา แล้วผีเสื้อนั้นจะตามกลิ่นคนที่มันต้องการ จากนั้นทั้งสองคนได้รักกัน เกิดมีด้ายแดงผูกพันขึ้น ระฆังแห่งโชคชะตาดังขึ้น จากนั้นก็บันทึกชื่อของทั้งสองไว้ โดยกรมการสมรส เผยอิงกล่าวไม่ว่าจะเป็นการสมรสของเชื้อพระวงศ์ชั้นสูงลงมา จนถึงราษฎรทั่วไป ล้วนเป็นความรับผิดชอบของกรมการสมรสทั้งสิ้น และความรักที่ถูกจารึกด้วยกรมการสมรส จึงจะถือว่าเป็นความรักที่ประสบความสำเร็จ เขาพานางไปดูรายชื่อ คู่สมรสทั้งหมดที่กรมการสมรสจัดการ เป็นเวลาเดียวกับที่พระเอกผ่านมาเห็นพอดี ทั้งที่ตอนนั้นพระเอกเข้าใจว่านางเอกเป็นผู้ชาย แต่ก็ยังรู้สึกโกรธที่เห็นนางอยู่กับชายอื่น นางเอกไม่ได้สนใจที่พระเอกกำลังโกรธ เพราะมัวแต่คิดจะเอาของติดตัวเขามาหนึ่งอย่าง จึงจัดแจงจะปลดเข็มขัดของเขา ทำให้พระเอกตกใจว่านางอยากจะมีอะไรด้วย ฝ่ายนางเอกคิดว่าแค่ขอเข็มขัดเส้นเดียว ทำไมจึงจะให้ไม่ได้ สองคนพูดกันไปคนละเรื่อง พระเอกจึงบอกว่าเริ่มต้นด้วยการกินข้าวก่อนดีกว่า เมื่อไปถึงโรงเตี๊ยม นางเอกชวนหลี่เหมียนมาด้วย พระเอกรู้สึกไม่พอใจที่มีผู้ชายอีกคน นางบอกจะให้เขาเรียนรู้การออกเดทจากหลี่เหมียน ทำให้พระเอกรู้ว่าตนเข้าใจผิด พระเอกนอกจากจะไม่เรียนรู้แล้ว ยังปฏิเสธผู้หญิงทุกรูปแบบ หลี่เหมียนเอามือกอดคอนางเอกก็รับรู้ได้ทันทีว่านางคือผู้หญิง พระเอกเห็นหลี่เหมียนใกล้ชิดนางเกินไปก็ทนไม่ได้ ควักมีดมาขู่ให้ถอยห่าง และขอคุยกับหลี่เหมียน2ต่อ2 พระเอกเตือนว่าห้ามคิดลามกกับนางเอก เพราะเขาเป็นพวกรักร่วมเพศ หากทำแบบนั้นจะยิ่งทำให้นางเอกคิดเลยเถิด แต่ในใจก็คิดว่าตนแค่เป็นห่วงนางเอกไม่ได้หึง หลี่เหมียนแปลกใจที่พระเอกไม่รู้ว่านางเป็นหญิง จึงจะแกล้งไม่บอกความจริงกับเขาดีกว่า ระหว่างคุยกันก็พบขอทานน้อยคนหนึ่งที่เปิดแผงดูดวง เผยอินใช้ให้หนิงหลานไปหาของใกล้ตัวพระเอกมาหนึ่งอย่าง โดยมอบหินซ่อนหมอกซึ่งทำให้เขาสามารถใช้คาถาคำสั่งได้3ครั้งต่อวัน หนิงหลานเห็นเผยอินใจดีผิดสังเกตก็แปลกใจ ขอทานน้อยทำนายว่าเนื้อคู่ของพระเอกอยู่ในรัศมี100 เมตร พระเอกได้ยินก็รู้สึกดีใจ แต่เห็นหลี่เหมียนอยู่ด้วย จึงเก็บอาการไว้ทำเป็นไม่เชื่อเรื่องดวง แล้วมอบเงินไว้และจากไป โดยไม่รับขนมน้ำตาลปั้น เขาชนเข้ากับหนิงหลาน และถูกฉกผ้าเช็ดหน้าไปอย่างไม่รู้ตัว หนิงหลานเห็นคนต่อแถวซื้อนิยายที่ตนเขียนจึงเข้าไปดู เห็นเนื้อหาที่ตีพิมพ์ ลอกเลียนต้นฉบับของตน ก็จะขึ้นไปคุยกับเจ้าของร้าน เขาต้องใส่หน้ากากตอนคุยกับนาง ที่แท้หลินเยียนเป็นเจ้าของร้าน แถมยังเป็นคนดัดแปลงนิยายของเขา นางเอกครุ่นคิดว่าจะทำยังไงให้พระเอกได้เจอเนื้อคู่สักที พระเอกจะชวนนางไปรู้จักกับพี่สาว ในขณะที่หลินเยียนเซ็นสัญญาให้หนิงหลานมาเป็นนักเขียนในสังกัดของนางซะเลย จะได้ไม่เปลืองแรงก๊อปปี้ หนิงหลานไม่พอใจจึงเข้าไปดึงหน้ากากนางและของตนลงมา พอสบตากัน หลินเยียนร้องว่าอีก3วันข้างหน้าในหัวนางต้องมีแต่ใบหน้าของเขา จนทำให้ตกหน้าต่างลงไป พระเอกเห็นก็รีบเข้าไปรับไว้ นางเอกเห็นว่านี่เป็นฉากฝันของวีรบุรุษช่วยสาวงามชัดๆ และดีใจที่พระเอกจะได้หลุดพ้นจากความโสดก็คราวนี้ คาดไม่ถึงว่าพระเอกส่งนางกลับไปที่เดิมด้วยการโยนนางขึ้นไป นางเอกเข้าใจทันทีว่าทำไมเขาถึงได้โสดมาจนทุกวันนี้ หลินเยียนถูกจับโยนขึ้นมา แต่ยังประทับใจที่ได้ใกล้ชิดกับพระเอกไม่หาย หนิงหลานบังเอิญปัดแหวนในมือ จึงได้เห็นว่าผีเสื้อแห่งความรักสีน้ำเงินบินไปเกาะที่ภาพของพระเอก ทำให้เขารู้ว่าที่แท้หลินเยียนคือคนที่แอบรักพระเอก จึงจะรีบไปบอกนางเอก หลินเยียนไม่ต้องการให้ใครรู้ความลับ จึงตีเขาสลบ แล้ว EP ที่ 4 ก็จบลง ติดตามดั่งดาราลิขิตรัก EP ถัดไปในคลิปหน้า คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ